เอาเลยครับผมมาพูดถึง Mantle นะครับผม Mantle Mantle เทเซนนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับผมหรือว่าอยากชิ้นอยากเก็บสะสมนะครับผมศิลปะของ Mantle ไว้นะครับผมก็สามารถที่จะมาเก็บสะสมกันได้นะครับผมนี่คืออะไรวะเนี่ย นั่นสินี่คืออะไรวะช่างมันเถอะเอ่อ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวนะนะอ่าตัวโอเคโอเคตัวนี้นะครับผมสำหรับใครที่เป็นพลเมืองนะครับผมหรือก็คือมีตัว อ่าตัวยืนยันนะครับผมสำหรับ gateway ในการเข้าถึงก็สามารถเข้ามาได้นะครับผมแต่แน่นอนสำหรับใครที่ไม่มีนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะไม่ต้องซีเรียสนะครับผมก็สามารถที่จะสมัครได้นะครับผมผมสมัครไปแล้วนะครับผมก็ลองทดสอบดูนะครับผมเป็น NFT เว็บสามนะครับ ขั้นตอนง่ายๆครับไม่มีอะไรยุ่งยากครับผมแค่คุณกดลงทะเบียนเข้าไปนะครับผมแล้วก็ใส่เข้าไปเข้าร่วมชุมชนของเขานะครับผมให้เรียบร้อยซึ่งผมอยู่ในชุมชนของ Mantle อยู่แล้วนะครับผม ผมก็งงๆนะครับผมว่าทำไมผมถึงไม่ได้นะฮะ ผมไม่เข้าใจจริงๆนะผมพลาดตรงไหนไปนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรช่างหัวมันเถอะครับผมแล้วก็ลงทะเบียนสำหรับการรอนะครับผมซึ่งการลงทะเบียนก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับผมแค่คุณใส่เข้าไปนะครับผม wallet address นะครับผมอ่า Discord นะครับ handle นะครับผมแล้ว Twitter handle นะครับผม Discord handle อยู่ไหนนะครับ อยู่ตรงนี้นะฮะไอตัวเนี้ยไอตัวของเราเนี่ยเรา copy นะครับผม copy มานะครับผมจบแล้วฮะ copy นะฮะใส่เข้าไป นะครับผม แล้วก็ Twitter handle นะครับผมอยู่ตรงไหนนะครับผมก็อยู่ตรงอยู่ตรงนี้นะครับผมของเรานะครับ อยู่ตรงหัวเราเนี่ยแหละครับผม เนี่ยฮะ Twitter handle คือตรงนี้นะครับผมใส่เข้าไปครับ จากนั้นเสร็จปุ๊บนะครับผมคุณก็ใส่อีเมล address ของคุณแล้วก็กระเป๋านะครับผมของคุณนะครับผมแค่นั้นเองนะครับผมคุณก็จะมีโอกาสลุ้นรับนะครับผมของรางวัลยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างนะครับผมซึ่งมองว่า NFT Wellness นี้เป็น NFT ค่อนข้างที่จะคุ้มค่านะครับผมคุ้มค่าทุกนาทีดูทีวีสี่ช่องสามนะครับผมขอบคุณมากครับไว้ก่อนหน้าเจอใหม่นะครับอ๋อก่อนอื่นต้องพูดถึงศิลปินก่อนนะครับผมศิลปินคนนั้นคือเฉินมานนะครับผมเป็นศิลปินที่มีชื่อชื่อเสียงเนี่ยชื่อเสียงอยู่แล้วเนี่ยพูดจาไม่รู้เรื่องอะ ถามว่าเจ๋งขนาดไหนนะครับแผนงาน NFT ของเขานะครับผมก็ชัดเจนนะครับผมว่าจะทำเป็นเกมแน่ๆนะครับดูทรงนะทรงอย่างแบดแซดอย่างบอยนะครับผมดูอย่างนั้นนะครับผม โอเคครับประมาณนี้แหละคร่าวๆนะครับผมยังไงก็ตามสำหรับใครที่ว่างนะครับผมรีบๆไปลงนะครับผมเพราะนั่นคือโอกาสของคุณนะครับผมสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่สวัสดีนะจ๊ะจุ๊บๆ